ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยาย ปาฐกถาธรรมในวันนี้ อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อ ว่า ธรรมะในฐานะ ระบบ การดำเนินชีวิต คือกำลังบอกว่าธรรมะ กับระบบการดำเนินชีวิตนั่นคือสิ่งเดียวกัน เมื่อพูดว่าการดำเนินชีวิต ฟังดูเป็นสำนวนคำประพันธ์ แต่เชื่อว่าคงฟังกันออก คงเข้าใจได้ว่าจะหมายถึงอะไร เมื่อกล่าวโดยหลักธรรมะก็ดี หรือแม้แต่โดย ชีววิทยาก็ดี ชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ ดำเนินเรื่อย หมายถึงเปลี่ยนแปลง อยู่เรื่อยไป เหมือนกับ สังขารทั้งหลายอื่นที่มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่ง มันก็ดำเนินเรื่อย ชีวิต มีการดำเนิน อยู่ในตัว มันเอง นี่เราในฐานะที่เป็นมนุษย์ ก็ควบคุม ระบบการดำเนินชีวิตนั้น ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง ก็คือให้มันเป็นการดำเนิน ระยะนี้ยังเป็นระยะปีใหม่อยู่ ขอให้นึกถึงข้อที่ว่า เรามักจะพูดกันว่า ปีใหม่ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ส่งความสุขกัน ที่หมายความว่า ปีใหม่เวียนมาครบรอบ วงหนึ่ง ทุกๆปี มันก็เวียนเป็นวงรอบๆ เหมือนเอาเชือกมาขดเป็นวงวง แล้วก็รวบไว้เป็นขด อย่างนี้ เรียกว่ามันไม่ได้ดำเนินไป ถ้ามันมีการขด มันอยู่นิ่งอย่างนี้ จะอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกให้มาช่วยเท่าไร มันก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าชีวิตมันไม่ได้ดำเนินไป มันเหมือนกับขดเชือกล่ามควายที่โยนทิ้งอยู่ที่ตรงนี้เป็นขดขด นั่นมัวแต่ขดเป็นรอบๆนี่เราจะต้องทำให้มัน เป็นการเดินไปเดินไป เป็นช่วงๆเหมือนกับหลักกิโลเมตร ที่มีอยู่ข้างถนน มันบอกว่ากี่กิโลเมตรแล้วกี่กิโลเมตรแล้วมันก็ไปกันเรื่อยไปอย่างนี้จึงจะได้ เมื่อมันเป็นไปในลักษณะที่ถูกต้องแล้ว มันก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวมันเอง มันก็จะช่วยได้ โดยไม่ต้องอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนมาช่วยอีก ขอให้เราถือเป็นหลักว่าเหมือนกับเราเดินทาง พอเราเหนื่อย เราก็ต้องหยุดพัก พอหายเหนื่อยเราก็เดินต่อไปอีก พอหายเหนื่อยก็เดินต่อไปอีกมีลักษณะเป็นการดำเนินชีวิต อย่างนี้ ปีเก่าก็มันก็เดินมาเหนื่อย ก็หยุดพักส่งท้ายปีเก่า หายเหนื่อยแล้วก็เดินต่อไปเป็นเรื่องของปีใหม่ นี่คือการดำเนินชีวิต ในความหมายธรรมดาสามัญที่พอเราจะมองเห็นกันได้ อาตมาจะต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการดำเนินชีวิตนั่น มันเป็นตัวธรรมะอยู่ในตัวการดำเนินนั่นแล้ว อย่าแยกออกเป็นสองเรื่องว่าดำเนินชีวิตแล้วก็ทำให้ประกอบไปด้วยธรรม มันก็ถูกและถูกอย่างยิ่งด้วยเหมือนกัน แต่อาตมาต้องการมากกว่านั้น คือต้องการให้มันเป็นตัวธรรมอยู่ในตัวชีวิต ที่กำลังดำเนินไปนั่นเอง ขอเตือนให้ระลึกนึกถึงความหมายของคำว่าธรรม ที่มีอยู่หลายความหมาย และความหมายที่สามหมายถึง หน้าที่ ที่สิ่งที่มีชีวิต จะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ชีวิตมีหน้าที่ที่จะต้องเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ นี่คือปัญหาสำคัญ เมื่อมีการดำเนินชีวิตก็หมายความมีการทำหน้าที่ ในการดำเนินชีวิตนั้นถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ มันก็เป็นตัวธรรมเป็นตัวธรรมะ อันสูงสุดอันศักดิ์สิทธิ์อันประเสริฐอยู่ในตัวมันเอง คือเป็นการดำเนินไปสู่จุดหมายปลายทางที่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้ เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม เมื่อไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม มันก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่นี่ เคยสนใจบ้างหรือเปล่าว่าเราเกิดมาทำไม ถ้าไม่ได้สนใจ ก็คงไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตไปในทางไหนทิศไหน จะไปมีจุดจบ ที่สุดกันที่ตรงไหน มันน่าสังเกตอยู่สักอย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่ โรงเรียนอนุบาล ขึ้นไป จนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัย อันสูงสุดในโลก มันก็ไม่เคยพูดไม่เคยสอนไม่เคยชี้แนะกันถึงข้อที่ว่าเกิดมาทำไม อาตมาเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ ท่านทั้งหลายที่ทราบเรื่องดีก็ช่วยกันสอบสวนดู ว่าตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยก็ไม่เคยพูดกันว่าเกิดมาทำไม ไม่มีอยู่ในหลักสูตรที่จะสอนให้รู้ว่าเกิดมาทำไม เด็กๆของเราก็ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเขาก็เอาตามใจชอบของเขา ไม่ต้องสนใจว่าจะให้ไปถึงวัตถุประสงค์ ปลายทางอย่างไร เดี๋ยวนี้เขาชอบอย่างไรกิเลสของเขาชอบอย่างไรเขาก็ทำอย่างนั้น โดยไม่ต้อง ศึกษาสอบสวนว่ามันจะผิดหรือจะถูกอย่างไร มีมากคนทีเดียวเขาไม่ยอมรับรู้ในข้อนี้ ไม่รับรู้ในข้อที่ว่าเราจะต้องรู้ว่าเกิดมาทำไม เขาแก้ตัวว่าเพราะว่าฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะเกิดมา งั้นฉันไม่รับรู้ฉันไม่รับผิดชอบในข้อนี้ เพราะนั้นฉันรู้สึก อร่อยพอใจอย่างไร ก็ขวนขวายกันอยู่แต่กับสิ่งนั้น ก็เลยลงมติว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ คนประเภทนี้ก็เป็นทาสของกิเลสเป็นทาสของเนื้อหนัง วนเวียนอยู่ที่ความอร่อยอร่อยสนุกสนานเพลิดเพลินในโลกนี้ เหมือนกับเชือก ที่มันขดอยู่เป็นวงวงรอบๆนอนขดอยู่นั่นเอง ปีใหม่มันก็ไม่แปลกไปกว่าปีเก่า เพียงแต่ว่า กินให้มากเล่นให้มากสนุกสนานกันให้มากมันก็เป็นปีใหม่แล้ว นี่อยากจะเรียกว่ามันเป็นชีวิต ที่ตายด้าน ชีวิตที่ขดวงเหมือนกับขดเชือกล่ามควาย ตามทุ่งนา โยนทิ้งอยู่อย่างนั้นก็ไปดูสิว่ามันจะดำเนินอย่างไร คนเหล่านี้ ก็ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามอำนาจของกิเลส แม้เป็นนักการเมืองก็ไม่รู้ว่าจะนำโลกไปไหน นักการเมืองไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม เขาก็ไม่รู้ว่าจะนำโลกไปไหน ในที่สุดก็นำโลกไปตาม ความต้องการของตน นำโลกไป เพื่อประโยชน์ของตน มันจะถูกหรือมันจะผิด ไม่รับผิดชอบ เอาได้ประโยชน์ของตนเป็นเรื่องถูกต้อง ก็เรียกว่ามันไม่มีจุดหมายปลายทาง มันก็วนซ้ำอยู่เหมือนกับขดเชือกอยู่ที่นี่เหมือนกัน โลกนี้ไม่ประสบสันติภาพ ตามความมุ่งหมายของการเมืองก็เพราะว่านักการเมืองทั้งหลายไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมนั่นเอง ถ้าเขารู้ว่าเกิดมาทำไมเขาก็คงจะพาโลกนี้ไปสู่จุดหมายปลายทาง คือสันติภาพอันถาวรของมนุษย์ได้ เดี๋ยวนี้มันกำลังมีแต่วิกฤตการณ์อันถาวร วิกฤตการณ์อันซ้ำซากเหมือนกับขดเชือกนั่นเอง ไม่มีจุดหมายปลายทาง ทีนี้เราก็จะมาพูดกันถึงจุดหมายปลายทาง อะไรเป็นจุดหมายปลายทาง อาตมาก็จะ ตอบอย่างกำปั้นทุบดินว่าจุดหมายปลายทางนั้นคือภาวะที่หมดปัญหาต่างๆ ที่กำลังมีเต็มอยู่ในโลกเวลานี้ โลกเวลานี้มีปัญหาเป็นวิกฤตการณ์อย่างไร ถ้าวิกฤตการณ์เหล่านั้นหมดไปนั่นแหละคือจุดหมายปลายทาง เราทำอย่างนี้กันหรือเปล่าเราทำเพื่อ วัตถุประสงค์อันนี้กันหรือเปล่า พูดให้น่าฟังสักหน่อยก็ต้องพูดว่าเรามีสันติภาพ ทั้งของตนเองและของผู้อื่นเป็นจุดหมายปลายทาง คนทุกคนในโลกนี้มีความเป็นมนุษย์เต็มที่ มีความหมายแห่งความเป็นมนุษย์เต็มที่คือแปลว่าสัตว์ที่มีจิตใจสูง อยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือความทุกข์ ไม่ใช่ว่าเป็นสัตว์ที่มาวนเวียนอยู่ที่นี่ มาวนเวียนอยู่ที่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติเป็นขดขดเหมือนกับ ขดเชือกล่ามควายอยู่ที่นี่ นี่ มันก็ไม่ประสบสันติภาพอันถาวร เพราะว่าเรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรตินั่นมีแต่ยุให้เห็นแก่ตัว ทุกคนก็เห็นแก่ตัวก็ทำไปเพื่อประโยชน์ของตัวมันก็รุกล้ำ สิทธิ ของผู้อื่น เนี่ยข้อที่ว่าเราเคารพสิทธิมนุษยชนในโลกไม่ได้ แม้จะร้องตะโกนกันให้เสียงแห้งเสียงแหบจนคอแตกทำลายไป มันก็ไม่มีการเคารพสิทธิมนุษยชนในโลกนี้ได้ เพราะว่าเราไปวนอยู่ที่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ ซึ่งเป็นการกระทำให้จิตใจนี้เมามัวเห็นแก่ตัว เขาก็จะต้องมีความเห็นแก่ตัว มีความเห็นแก่ตัวก็เกิดความโลภจะเอามากๆ เมื่อมีความเห็นแก่ตัวไม่ได้อย่างที่ตัวต้องการก็เกิดความโกรธ เพราะการที่เป็นอยู่อย่างนี้ก็คือโมหะคือความหลงอยู่ในตัวมันเอง ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัว ก็ต้องเห็นแก่ผู้อื่น มันก็เกิดความรัก แบบสากล คือรู้สึก รักเพื่อนมนุษย์ทุกคน ว่าทุกคนเป็นเพื่อนทุกข์เป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย ไม่มีกูไม่มีมึงไม่มีฝ่ายกูไม่มีฝ่ายมึง นั่นแหละจุดหมายปลายทาง ของมนุษย์จะต้องขึ้นไปจนถึงนั่น มันก็เรียกกันว่าศาสนาพระศรีอานก็ได้ แต่เป็นศาสนาของพระศรีอานจริงต้องไม่มีกูต้องไม่มีมึง อย่างที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า พอลงจากบ้านลงไปสู่ท้องถนนก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นใคร เพราะมันดีเหมือนกันหมดมันเป็นพวกเดียวกันหมด ต่อเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วจึงจะค่อยรู้อ้าวนี่บุตรภรรยาของเราสามีของเรามันดีเหมือนกันหมดถึงอย่างนี้ นี่เรียกว่า ผลของการที่เรา ไปถึงจุดหมายปลายทางของความเป็นมนุษย์ ทีนี้ก็จะพูดต่อไป ถึงการที่จะถึงจุดหมายปลายทางของความเป็นมนุษย์ได้อย่างไร เมื่อกล่าวตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว ก็คือสิ่งที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทานี่แบ่งแยกออกได้เป็นสองฝ่ายคือมัชฌิมาปฏิปทา ส่วนปัจเจกชนส่วนบุคคลเป็นคนคนไป แล้วก็มัชฌิมาปฏิปทาในส่วนสังคมคือรวมกันทั้งหมดเป็นหมู่หมู่ เดี๋ยวนี้ เราไม่มีมัชฌิมาปฏิปทา คือมีแต่ขาดมีแต่เกิน หรือว่ามันเป็นเรื่องขาดเรื่องเกินมันไม่พอเหมาะพอดีอยู่ที่ตรงกลาง ว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครขาดหรอกมันมีแต่เกินทั้งนั้นในเรื่องขาดนี่มันไม่มีใครชอบ นั่นจึงไม่มีใครขาดมีคนมุ่งหมาย เกิน แล้วก็ทำไปจนเกิน หรือว่าถ้าจะขาดไปมันก็เพราะว่าเขาตั้งความปรารถนา ไว้เกินมากเกินไป คนจนคนต่ำต้อยก็พยายามจะให้ทันให้ขึ้นหน้าคนมั่งมี มีลักษณะที่จะขี้ตามช้างกันอยู่ทั่วๆไป อย่างนี้ก็พิจารณาดูว่ามันจะขาดหรือจะเกิน มันมีแต่ถ้ารู้สึกว่าขาดก็เพราะว่ามันตั้งความปรารถนาไว้ เกินไปมันก็ไม่ได้เต็มตามที่ปรารถนา และความปรารถนานั้นมันก็เกินไป แม้จะมีความพยายามที่เกิน มันก็ไม่ได้ ตามที่ตัวปรารถนา เดี๋ยวนี้เรามีการกิน ที่เกินการนุ่งห่มที่เกิน ที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยที่เกินมีการสะเล้าประโลมตนที่มันเกิน เรื่องกินเกินนี่ก็เห็นได้กันอยู่ทุกคนแล้วอาตมาไม่ต้องอธิบาย เพราะท่านทั้งหลายจะรู้ดีกว่าอาตมาเสียอีกว่าเรากำลังกินในลักษณะที่เกิน ดีเกินแพงเกินมากเกินบ่อยเกินอะไรก็ล้วนแต่เกิน จะนอนอยู่แล้วก็ยังจะกิน เรื่องนุ่งห่มนี่ก็ไปยอมเสียแพงๆที่ทำให้มีลวดลายสีสันอย่างนั้นอย่างนี้ประดับประดาอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันก็ต้องแพง เครื่องใช้ไม้สอยก็ต้องให้มันดีที่สุด ที่กิเลสมันต้องการ ที่อยู่อาศัยมันก็ต้องให้ เหลืองบประมาณ ที่ตัวมี มีรถยนต์2 คันไม่พอต้อง3 คัน4 คันรถยนต์ราคาหมื่นไม่ได้ต้องแสนแสนไม่ได้ต้องล้าน มีเครื่องประเล้าประโลมใจ ก็มีฟ้อนรำขับร้อง ดนตรี การเล่นต่างๆที่เป็นข้าศึกแก่กุศล นี่เรียกว่าเกินสำหรับทำให้วินาศ แล้วก็มีรูปทาประดับประดาตกแต่งซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องทำ นี่มันอยู่ด้วยการเกิน ถ้าเป็นมัชฌิมาปฏิปทามันไม่ต้องเกิน มันต้องพอดีพอเหมาะ แล้วมันจะเกิดเป็นความถูกต้อง8ประการขึ้นมา ที่เรียกกันว่าอริยมรรคมีองค์8คือความคิดเห็นถูกต้องความปรารถนาถูกต้องการพูดจาถูกต้องการงานถูกต้องการดำรงชีวิตถูกต้องความภาคเพียรถูกต้องสติถูกต้องสมาธิถูกต้อง เป็นความถูกต้อง3ประการ8มีองค์8ประการขึ้นมา เป็นหนทางอันเป็นสายกลาง จะเรียกว่ามีศีลสมาธิปัญญาก็ได้ใน8ประการนั้น ก็เป็นการทำให้หมดปัญหา ทางกายวาจาก็ไม่มีผิดพลาดทางจิตก็ไม่มีผิดพลาด ทางสติปัญญาความคิดความนึกก็ไม่มีความผิดพลาด เป็นการดำเนินชีวิตชนิดที่ไม่มีปัญหาใดๆจะเกิดขึ้น สำหรับทรมานใคร ไม่ทรมานตนเองไม่ทรมานผู้อื่น อย่างนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาส่วนบุคคลเป็นการดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง ที่มัชฌิมาปฏิปทาส่วนสังคม ก็คือไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีมึงไม่มีกู มีแต่เรา อาตมาสังเกตดู พฤกษาชาติในดงทึบ มันอยู่กันอย่างไม่มีมึงไม่มีกูไม่มีซ้ายไม่มีขวามีแต่เรา ต้นไม้ขนาดยักษ์อยู่ได้กับพวกตะไคร่ที่โคนไอ้เฟิร์นเล็กๆก็อยู่ที่โคน มันไม่เป็นข้าศึกแก่กันไม่มีทั้งที่มันมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง กว่ากันเหลือประมาณ ในดงทึบนั้นต้นไม้ใหญ่อยู่กับ ตะไคร่หญ้าบอนเฟิร์นที่โคน ถ้าต้นไม้ใหญ่ถูกโค่นลงไปแดดก็แผดเผาไอ้ เฟิร์นหรือตะไคร่เหล่านี้แห้งตายหมด หรือถ้าไม่มีเฟิร์นไม่มีตะไคร่เหล่านี้ก็ไม่มีความชุ่มชื้นพอที่จะให้ไอ้ต้นไม้ยักษ์นั่นใหญ่โตเติบโตได้ นี่มันอยู่กันพอดีอย่างนี้ ทั้งที่มันมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงมาก ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องมี โดยกฎของธรรมชาตินี่ช่วยไม่ได้มันต้องมีกฎของกรรมมันก็ต้องมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูง แต่มันอยู่กันได้เพราะการมีธรรมมีธรรมะคือมัน ผสมประสานกัน มันอาศัยซึ่งกันและกัน มนุษย์อยู่โดยมีธรรมะ อยู่กันได้ทั้งมีความ เหลื่อมล้ำต่ำสูงกว่ากัน ต่อมามนุษย์ได้ละทิ้งธรรมะละทิ้งศาสนามันจึงเกิดคนที่เห็นแก่ตนเอาเปรียบคนอื่น เกิดเป็นคนร่ำรวยแข็งแรง อำนาจวาสนาขึ้นมา มันกลายเป็นนายทุนกระดาษทรัพย์ คือทรัพย์ประโยชน์ของคนอื่นมาหมดจนแห้ง เกิดนายทุนกระดาษทรัพย์ขึ้นมาในโลกนี้ใหม่ๆหยกๆเมื่อมนุษย์ละทิ้งศาสนาละทิ้งธรรม เศรษฐีใจบุญแต่กาลก่อนก็หายหน้าไปหมด ลัทธิ ชนกรรมาชีพอันโหดร้ายที่จะทำลายล้างนายทุนก็เกิดขึ้นมา เพราะมันได้เกิดนายทุนขึ้นมาจากการละทิ้งศีลธรรม คนจนก็ต้องละทิ้งศีลธรรมเพื่อทำการต่อสู้ นั้นอุปัตถวะนี้เพิ่งเกิดเมื่อมนุษย์ละทิ้งศาสนา ละทิ้งธรรมะ ถ้ามนุษย์ยังมีธรรมะยังมีศาสนา ลัทธินี้ไม่อาจจะเกิดขอให้พิจารณาดูให้ดี นายทุนคิดว่าจะครองโลกมันก็บ้าพอดูอยู่แล้ว แต่ถ้ากรรมกรคิดจะครองโลกมันคงจะบ้ามากขึ้นไปกว่านั้นอีก นายทุนครองโลกก็คิดจะกอบโกยถึงที่สุด กรรมกรครองโลกก็คิดจะกอบโกยเพื่อตัวเองแล้วก็กลับเป็นนายทุนในที่สุด นั้นธรรมะครองโลกดีกว่า จะมีความถูกต้องเหมาะสมทั้งสองฝ่าย คือทั้งฝ่ายนายทุนและทั้งฝ่ายกรรมกร ความเหลื่อมล้ำจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปคือนายทุนกับกรรมกรก็จะอยู่กันได้ ทั้งสองฝ่ายต่างรู้ชัดในข้อเท็จจริงที่ว่ามันต้องอาศัยกันและกัน มีธรรมะเป็นเครื่องทำให้อาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าไม่มี กรรมกรนายทุนก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีแรงงาน ถ้าไม่มีนายทุน กรรมกรก็ไม่มีงานอะไรจะทำ มันเป็นการช่วยกันให้ทำ ตามที่ตัวประสงค์หรือควรประสงค์ได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ต้องอาศัยแห่กันและกันอย่างนี้มิฉะนั้นก็จะตายทั้งสองฝ่าย นี่เรียกว่า เราจะต้องแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำต่ำสูงให้ได้ให้มันอยู่กันได้ เหมือนกับที่ว่าในโลกนี้มันต้องมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงตามธรรมชาติ ในทะเลปลาใหญ่ปลาเล็กอยู่ได้ด้วยกันจนเต็มทะเลเกือบจะไม่มีน้ำ เพิ่งหมดไปเมื่อมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้อง ในป่าในดงมีทั้งเสือและกวางเกลื่อนไปหมดมันเพิ่งหายไปเมื่อมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าปล่อยตามธรรมชาติแม้มันจะมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงอย่างไรมันก็อยู่กันได้ นี่เรียกว่ามันจะต้องอยู่กันอย่างมีธรรมะ อยู่กันอย่าง เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายในที่สุดนี้จะขอพูดถึงสิ่งที่พูดกันมากสักสิ่งหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่า เอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ไทยนั่นแหละ คือวิธีแห่งการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามหลักแห่งศาสนา ที่ออกมาเป็นวัฒนธรรมไทย เอกลักษณ์ไทยคือการอยู่กันอย่างเพื่อนมนุษย์อย่างเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย นี่คือเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ไทยไม่ใช่ลายกนกไทยไม่ใช่เพลงไทยไม่ใช่ดนตรีไทยไม่ใช่โขนไม่ใช่รำไทยหรืออะไรต่างๆมากมายที่เขาชอบเรียกกันว่าเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ไทยต้องเป็นการ อยู่กัน ได้แม้มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงอย่างที่ปู่ย่าตายายของเรา อยู่กันมาปู่ย่าตายายของเราไม่ยอมรับว่าเพลงไทยดนตรีไทยโขนละครรำไทยนั่นเป็นเอกลักษณ์ไทย ท่านก็จะถือว่าคำเช้าเฝ้าสีซอข้าวแต่หอล่อกามานี่มันคนบ้าคนจะทำความฉิบหายมากกว่า จะต้องอยู่ด้วยจิตใจที่มีความสะอาดมีความสว่างมีความสงบ ประกอบอยู่ด้วยธรรมะที่เนื้อที่ตัวนี่แหละคือเอกลักษณ์ไทย คนไทยยิ้มเสมอเพราะว่ามีธรรม อยู่ในเนื้อในตัวอยู่ในใจ ดลบันดาลออกมาทางสีหน้าทำให้คนไทยยิ้มเสมอ ปู่ย่าตายายที่เป็นคนไทยแท้มีความเชื่อตัวเองคือเชื่อธรรม มีการบังคับตัวเองให้อยู่ในธรรม มีการเคารพตัวเองเพราะมีธรรม ไม่แพ้พวกฝรั่ง พวกฝรั่งที่เขาเพิ่งมาสู่ตะวันออกใหม่ๆเขาคุยโอ้ในเรื่อง ความเชื่อตัวเอง self confidence การบังคับตัวเอง self control การเคารพตัวเอง self respect คนก็ไปเรียนเมืองนอกเมืองนาสมัยนู้นจบมหาวิทยาลัยกลับมาแล้วก็พูดกันแต่เรื่องความเป็นสุภาพบุรุษ พูดกันแต่เรื่องความ เชื่อตัวเองเคารพตัวเองบังคับตัวเอง เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยิน ผู้สูงอายุคงจะจำได้ว่าเมื่อเราเด็กๆกันนั้นได้ยินคำนี้มากเหลือเกิน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยิน <coughs> พอฝรั่งเปลี่ยน กลายเป็นตัวอย่างแห่งความไม่มี สิ่งเหล่านั้นคือไม่เชื่อตัวเองไม่บังคับตัวเองไม่เคารพตัวเองมา แสดงแต่ความนิยมทางวัตถุเทคโนโลยีทางวัตถุเราก็ตามก้นเขา เราก็หมดความเป็นไทย หมดเอกลักษณ์ไทย ไม่มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ไทยจริงๆเหลืออยู่ นอกจากดนตรีไทยเป็นต้น อย่างนี้มันไม่ช่วยประเทศชาติได้ มันไม่ช่วยความเป็นไทยให้มันมี อยู่อย่างรอดหรือเป็นอิสระได้ ขอให้เราฟื้น เอกลักษณ์ไทยให้กลับมา ให้มีการดำเนินชีวิต ที่ประกอบไปด้วยธรรม มีธรรมคือการประพฤติกระทำที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ แล้วเราก็จะอยู่กันอย่างเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกัน แม้จะเหลื่อมล้ำต่ำสูงกว่ากันอย่างไรก็ยังอยู่กันได้ เหมือนต้นไม้ในดงทึบ ต้นไม้ขนาดยักษ์อยู่ได้กับหญ้าบอนและเฟิร์นและตะไคร้โดยไม่ต้องมีปัญหา มนุษย์จะเลวกว่าพฤกษาชาติเหล่านี้ได้อย่างไร นี่แหละคือวิถีทางแห่งการดำเนินชีวิต ไปสู่จุดจุดหนึ่งที่เรามีสันติสุขมีสันติภาพอันถาวรไม่มีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ไม่มีความผิดพลาดในเรื่องเกินจนเป็นเหตุให้เกิดความโลภความโกรธความหลงเพราะเห็นแก่ตัวเกิน ที่เรียกว่าธรรมะในฐานะที่เป็นระบบการดำเนินชีวิตขอให้เรามีชีวิตที่เป็นการดำเนิน อย่าให้เป็นเหมือนเชือกล่ามควายขดทิ้งอยู่ที่นี่ เวลาสำหรับปาฐกถาธรรมหมดแล้ว ขอยุติการบรรยายในวันนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้